สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูทุกคนนะครับวันนี้มาพ้อแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็ได้ส้มตำกับ ยังก็แม่ส้มงัวเนาะพี่น้อง
ส้มงัว
ส้มตำนะครับด้วยโอ้แต่ว่ามันอากาศอาจจะหนาวๆเลยพี่น้องคือเก่าล่ะนะครับหนาวแต่ว่ามันอาจจะแสงอาจจะบ่ค่อยดีมันเท่าไหร่นะครับเนาะ
อากาศหนาว เอามาเนี่ย
กะอ่ะเปิดทิปเขาเลยแม่เดี๋ยวเปิด ส้มงัวนะครับ พี่น้องส้มงัวเฮ็ดเองเด้อของยายหลอนเฮ็ดนะครับ <laughs> ครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กะเอาเดี๋ยวแกะให้เบิ่ง แกกินแหละบ่แม่นแกะให้เบิ่ง <laughs> ข้าวฮ้อนๆข้าวใหม่เอ้า
ข้าวฮ้อนๆ ติบบักใหญ่เลย
โอ้เป็นพอดีนะแม่ส้มงัวเจ้าเนาะ
อืมเป็นพอดีเลย
โอ้พุ่นน่ะ พี่น้อง
สองสามคืน
อืม อ่าๆ คือหนาวแล้วบัดนี้
เอาออกสองห่อบ่
อืมแกะสองห่อกัน
โอ้ยพุ่นน่ะห่อบักใหญ่เด้นี่
เป็นเลย
ซื้อซาวบาทจะมันสิได้
เอ๊ะ ซื้อมันยี่สิบบาทสามสิบบาทหมดเนี่ย
เออสามสิบบาทเดี๋ยวนี้ ซิมมันก่อนพี่น้อง
ส้มงัวพี่น้อง
อืมแซ่บอร่อยเว้ย
เป็นเป็นเลยเนาะแม่เนาะ ฟึบโอ้ย
มาพี่น้องกินน้ำกัน
มาเสียบๆนำกันนะแกจัก
มาพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน
จักสามหรือสอง
สองพ่อ
สองก่อนเนาะ
แม่นอากาศมันหนาว
<laughs> มันหนาว
พี่น้อง บ่คัก
เอ้ามานี่
ปานใด
ผักกับผู้ยังหลายพี่น้องคือเก่าผักกาดหินผักหอมเอาแม่กินเลยแม่ โอ้ยหนาว
สิหนาวหนาว
อืมอากาศหนาว
อากาศก็ได้อากาศสิหนาวหนาว
<laughs> แซ่บนำกันนะพี่น้องเด้อเป็นอาหารบ้านๆง่ายๆเลยครับเด้อ <laughs> เมนูง่ายๆแหละส้มตำตำบักหุง กับส้มงัว <laughs> อืม อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> อาหารอาจจะบ่ละบ่เลิศหรูเด้อครับเด้อบ่อลังการได้มื้อนี้ <laughs> โอ้ผม อืม ใส่ผมหมดพี่น้อง <laughs> ลมไป ลมแห้งโอ้เป็นแล้วแซ่บเลย
พริกดิบกับกระเทียมคือบ่ล่ะเอาปงไว้แช่ได้
นั่นน่ะ โอ้ลืมพริกดิบกระเทียมอืม
ปงไว้ปงไว้
ลืมพริกดิบกับกระเทียม มันหยัง มันจะกับ
ตำหูกะกลับอยู่
ตำบักหุงอยู่เด้
กระเทียม
โอ้แซ่บอยู่แม่น้อง แซ่บอยู่แม่ผม
ตำ กระเทียมอยู่กับตำหู
กินไปหนาวไปพี่น้อง <laughs> กินไปหนาวไป หนาวดี
ต้องกินช่วงหนาวกินแล้วก็สั่น
อุบลที่มันหลาดกันหนาวเลย อืมสมมติว่า
ตำบลเขมราฐ อำเภอขามป้อม <laughs> ขามเทียม
หนาว อืมแซ่บอยู่
โอ้ชอบกินไป หนาวไปสั่นไป
<laughs> อากาศหนาวโอ้หนาวคักอีหลีพี่น้อง
ตอนเช้าบ่คือตอนแลงเว้ยหนาวหลาย
อืม ฟังเสียงลมนะครับเนาะลมแห้งขนาดนี้ <laughs> อืม แซ่บของแท้เลย เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายที่สุดเลยมันฮะ
อาหารหลักอีสานบ้านเฮา
อืมแม่นอยู่ โอ้แซ่บอยู่ได้แม่น เนาะแซ่บอยู่แหละกับตำบักหุงเนาะ
อืม
เออ ส้มงัวตำบักหุง
ส้มห่อหอมใบตองเด้ บ่คือเฮาเขาห่อใส่ผ้า ถุงใสๆเด้ นั่นบ่
กำลังเป็นพอดีอะ
พอดีแซ่บ
คือแซ่บ อืม หนาว แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กับตัวลมหนาวบรรยากาศตัวลมหนาวว่าซั่น ลมเย็นจ้อยจ้อยอยู่เว้ย
ลมพัดคนหลายใจอยู่
<laughs> หลายใจ ใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเขาบอกว่านมแห้งเป็นหยัง ลมพัดคนหลายใจเขาว่า มันจักความหมายมัน
ยินเขาว่าบ่
อืมเขาว่าเขาเลยว่าน้ำเขา
อือฮึครับ
กินไม่ไปกินมากก็แซ่บอยู่เลยเนาะ
แซ่บเนาะ
ส้มตำตอนสวยๆ
มันแดดนะครับกาแฟแดดพอดี อืม
เขาเจ้าจะ
อืม
แบบอุ่นพอดี
ไกลจะพอแล้ว โอ้เดินทางไกลกับพกดีให้หน่อยนะ
อืม
เดินทางไกลไปพกไปกินน้ำเนี่ยโอ้เสียบจะได้พี่น้อง <laughs> พกใส่กับกินกับกระเทียมกับพริกเนี่ยโอ้ย
กับพี่น้องสวยๆเนาะ
พริกหน่วยกัดพริกหน่วยเข้าไปเนี่ยโอ้ย คักเลยพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ส้มงัว
อันนี้มีตำบักหุงซื่อหรอก
อืมแซ่บของแท้เนี่ยเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆที่สุดเลย
ง่ายชั่ว
อืม อืมสดออกไป คือหยิบยากแท้ <laughs> หยิบยากมา อืม สดเอาเลย จริงๆกินอย่างเดียวก็แซ่บเลยพี่น้องเนาะ
อืม
อืมหม่ำ
แซ่บ
ส้มนะ
กัดกระเทียมทุกพริกหน่วยใส่กับพ่อ
กับข้าวก็ตัว อืมเนาะ
แบบธรรมชาติบ้านเฮานะ
อืม เป็นแบบง่ายๆบ้านๆน่ะ เมนูง่ายที่สุดแล้วมันน่ะ ส้ม ส้มงัว อืม
อันนี้
อืม แซ่บของแท้เลยเนาะเป็นอาหารบ้าน
แซ่บบ่ชม
แซ่บแซ่บ
ผู้ใจบ่
พอดีเลย มันเป็นล่ะ แซ่บ ดูเอา อืม
ส้มสวยๆเลยกินส้มผักเด้อ ส้มผักขันพอดีพอดี ส้มผักกาดไหม
อืมมันเบิดมาอิ่มแล้วอืม
ชิมเลยดิ
อิ่มไหม
หนาวหลายหลายหนาวหลาย
หนาว <laughs> นี่เลยพี่น้องหนาว
แซ่บอีหลีเว้ยส้ม เนาะ
อืม
พอกินดัก เนื้องัวบ่คือเนื้อหมู
โอ้ลมแห้ง
มันก็แห้งบ่โล ต้องกินจังจันไว้โอ้ จังเลย
อืม อืม
รอก่อน
อืม โอ้ยเหลือสาม เอามาหก
ป้าคุณเก่ง
เหลือสาม โอ้อิ่ม
เข้ากับเบิด
อืม
อืม
ปิดที่เขาหนาว
อิ่มเนาะ อิ่มบ่โต
อิ่มแล้วครับ
เข้าก็บ่
แซ่บพี่น้อง อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ อากาศทั้งบ้านหนาวหนาวก็พี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อ กะมื้อนี้เป็นเมนูแบบบ้านๆง่ายๆที่สุดเลยครับ อ่าส้มงัวกับตำบักหุงนะพี่น้องเป็นอากาศ โต้ลมหนาวเย็นๆหนาวอีหลีแหละทั้งหนาวทั้งลมนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะ ที่เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ อุอิ่มเนี่ย แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับเด้อท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาช่วยรับชมนะครับเนาะ ก็ มีหยังฝากพี่น้องไหมอู้หนาว
ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกทุกคนเด้อค่ะ
ครับ ก็ คือเอาพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนั่งครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ทั้ง YouTube นำเนาะครับเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า